วิลลี่พูดมาก็เกินเหตุไป ด้วยความเป็นจริงแล้ววิลลี่เองก็อยู่กับผมแต่เด็กอย่างที่เล่าแต่แรกว่าอยู่ตั้งแต่ เล็กมากนะครับ
โอ้ทำไมเล็กจัง
อยู่กับพี่อ้อพี่นีสมัยก่อนวงพี่เป้าวงพี่พึ่ง
อ๋อ
แล้วพอจากนั้นแล้วเนี่ยพอเขาเลิกวงแล้วก็ ผมก็มาอยู่ที่บ้านแล้วก็พาวิลลี่มาอยู่ที่บ้านด้วย
ครับ
มันเป็นเหมือน มันเหมือนแบบ เด็กแบบลำบากนะเราก็สงสารให้ให้นอนใต้บันไดดีกว่า นะฮะ แล้วพอนอนใต้บันไดนะครับพี่น้องครับมันเป็นฮวงจุ้ยเขามีเงินเป็นแสนหลายแสนเลยนะครับมีรถออกรถได้เลย ซึ่งผมเองก็ไม่เคยไปยุ่งเรื่องเงินเขา แต่ยังว่านะคนเขาหน้าตาดีผู้หญิงก็มาติดเยอะ <laughs> ล้อเล่นอันนี้ ก็ไม่มีอะไรก็รักน้องแหละมีอะไรคือความเป็นห่วงขอบคุณพี่เล็กมาก ที่คอยดูแล วิลลี่ถึงแม้ว่ามันจะชั่วมันจะไม่ดี
เออเอางั้นเลยเอาอีกเอาอีก
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี
อ๋อไม่มีนะ
มีแต่สิ่งดีๆจากพี่เล็กมอบให้ทุกครั้งที่ผมเจอวิลลี่อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันผมก็บอกวิลลี่พี่เล็กคือแม่เราแม่วิลลี่นะเราต้องกราบต้องไหว้เขานะอันนี้เรื่องจริงนะบอกจริงๆแล้วก็ขอให้วิลลี่เวลาวิลลี่ทะเลาะกับพี่เล็กอาจจะมีคำที่ไม่ดีออกมาก็บอกว่าไปขอโทษพี่เล็กซะไปกราบพี่เล็กซะ
ครับ ต้องกราบเขาต้องกราบเขา อืม ครับ
แล้วชีวิตมึงจะเจริญรุ่งเรือง
โอ้โห
เช่นทุกวันนี้เอานี่เรื่องจริงครับ
ครับ
อันนี้เรื่องจริงครับ
เดี๋ยวต่อไปผมกลับบ้านผมจะไปกราบเมียผมเหมือนกันนะครับ
คุณคุณคุณไม่ต้องนะคุณทำทุกวันอยู่แล้ว <laughs> อ่ะก็ขอให้โชคดีนะพี่เล็กกับวิลลี่ขอให้มีความสุขแล้วกันก็ให้อยู่บ้านนี้ก็ให้เจริญรุ่งเรืองรวยๆตลอดไปอ่ะ
ห้ามด่า
พี่นุ ผมไม่รู้พี่สาวผมคนนี้
ไม่ด่า ด่าไม่เป็น
อวยพรอย่างอื่นผมไม่ชอบ ด่าผมคำเดียวผมจะชอบ
ด่าไม่เป็น ด่าไม่เป็นนะคะ บอกตรงด่าไม่เป็น <laughs> ก็วันนี้มีความสุขนะคะ ก็เห็นวิลลี่กับพี่เล็ก มีวันนี้ แหมมึงนี่ <laughs> มีวันนี้นะคะ เป็นวันที่ทิพย์ก็ภูมิใจ บอกตรงๆว่าเห็นแบบเนี้ยวิลลี่เป็นคนมีน้ำใจ ห่วงใย ตลอดบอกห่วงใจตลอดแล้วก็ไปช่วยทุกงาน ไปช่วยทุกคนนะคะ สิ่งที่เขาได้ก็คือวันเนี้ยที่มีคนมาหาเขาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็ขอให้วิลลี่จงมีความสุขกับพี่เล็กนะคะ อยู่บ้านหลังใหม่
จะ
ขอให้ร่ำรวยมีเงินมีทองทุกๆวันรักนะคะ
อือหือ
รักทั้งสอง
แอบมีหอมด้วย
แต่ รักนะคะ
ไม่ต้องห่วงมนทาทิพย์สอย่าง
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ